วันนี้เดี๋ยวมาอัปเดต costume ใหม่ทั้ง 2 ชุดให้ดูนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าแต่ละคนใส่แล้วเนี่ยจะออกมาเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเริ่มจาก Witch ก่อนนะคะสำหรับชุดแรกเนี่ยมันจะคล้ายๆกับบอสที่ชื่อว่าเมการากอนนะทุกคนนึกภาพออกไหมไอตัวที่เป็นบอสธาตุแสงอะค่ะเนี่ยก็จะประมาณนี้นะคะ ส่วนชุดในธีมฮาโลวีนของ Witch ปีนี้นะคะ ก็คือยังเป็นแม่มดเหมือนเดิมนะ แต่ว่าคนละสไตล์กับของปีที่แล้วค่ะ ปีนี้มันยังมีความเป็นแม่มดที่เป็นสากลใช่ไหม ปีที่แล้วเป็นแม่มดที่เป็นเหมือนแม่มดน้อยกิกิของการ์ตูนจิบลิอะค่ะ ส่วนหน้ากากอันนี้ได้จากการผ่าน quest นะคะ นุกก็ยังไม่มีเหมือนกันนะ อันนี้กดให้ทุกคนดูก่อนเฉยๆนะ ต่อมานะคะมาที่โรกเลยนะ ชุดของบอสเมการากอนเนี่ย ก็จะเป็นสไตล์แบบแนวโรมันกรีกอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แต่ว่าเป็นสีแบบทองๆ เพราะว่าเมการากอนมันเป็นแบบธาตุแสงนะคะ ชุดฮาโลวีนของโรกรอบนี้คือดีมากอะทุกคนดูดิ มีกรรไกรอันใหญ่อยู่ที่หลัง แล้วก็มีตะปูอยู่ที่หัว คือโคตรดีอะมาต่อกันที่ Destroyer นะคะ เห็นป่ะว่าชุดมันเหมือนกับของโรกเลยนะ ชุดผู้ชายก็คือจะหน้าตาเหมือนกันหมดเลย แล้วก็อันนี้เป็น costume ฮาโลวีนนะคะ ด้านหลังมีเลื่อยนะ แล้วก็มีหน้ากากอยู่ข้างบนหัวด้วย ของ Engineer นะคะ ก็คือเหมือนของ Witch นั่นแหละ แค่เหมือนเป็นขนาดย่อส่วนลงมา เพราะว่าน้องตัวเล็กใช่ไหม ส่วน costume ฮาโลวีนนะคะ นุกจำชื่อไม่ได้มันคือชักกี้ไหม หน้าตาน้องแบ๊วอ่ะ ก็เลยดูน่ารักมากกว่าน่ากลัวนะคะ คนสุดท้ายนะคะ Swordman นะ ใส่อะไรก็หล่อหมดเลยจริงๆ คนนี้ <laughs> เหมือน costume ฆ่าเขาไม่ได้เลยอะ ชุดฮาโลวีนอันเนี้ยค่ะ ส่วนตัวแล้วนุกรู้สึกว่ามันให้ความรู้สึกแบบแวนเฮลซิงมากๆอะ แล้วมันยังมีแบบโลงของแวมไพร์อยู่ข้างหลังด้วยอะ แต่นุกไม่รู้นะว่าเขาตั้งใจให้เป็นชุดของอะไรนะคะ อันนี้เป็นแค่แบบความรู้สึกส่วนตัวเฉยๆนะ ชุดธีมฮาโลวีนนะคะ ต้องใช้ช้อนผงฟักทองในการ craft ชุดนะคะ ส่วนอีกชุดหนึ่งของเมการากอนอันเนี้ยต้องใช้เส้นด้ายอันนี้ด้วยค่ะ มาเป็นส่วนประกอบนะคะ แล้วก็เส้นด้ายนี้สามารถหาซื้อได้จากร้านค้านะคะ แรกๆเนี่ยใช้โกซื้อนะคะ หลังๆต้องใช้เพชรในการซื้อ แล้วก็จะได้จากการตีบอสเมการากอนทุกครั้งด้วยค่ะ แล้วก็ costume 2 ชุดนี้นะคะ สามารถสุ่มได้จากตู้กาชาด้วยนะ ถ้าเราไม่ craft เอานะคะ ก็คือมาสุ่มจากตู้กาชานี้ได้เหมือนกันนะ ลืมบอกว่าชุดเมการากอนนั้นนะคะ เราสามารถ drop ได้จากการตีบอสที่ชื่อว่าเมการากอนด้วยนะ แม้ว่าเปอร์เซ็นต์มันจะน้อยนะคะ แต่ว่าก็มีคนสุ่มได้ drop ได้แล้วเหมือนกันนะ